สวัสดีครับ ผมชาญชนะศรีขำหัวหน้าช่างศูนย์ฟอร์ดบริการดอนเมืองครับผม วันนี้จะมาอธิบายเติมน้ำมันผิดควรแก้ไขอย่างไร ในกรณีที่เติมน้ำมันผิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบนซินหรือดีเซล ไม่ควรสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ปฏิบัติดังนี้นะครับ ข้อ1นะครับ ห้ามสตาร์ทเครื่องยนต์โดยเด็ดขาดนะครับ เพราะเมื่อเราสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วเนี่ย มันจะทำให้ระบบของเครื่องยนต์ดูดน้ำมันเข้าไปนะครับ น้ำมันเชื้อเพลิงที่เราเติมผิดนะครับ เข้าไปภายใน ซึ่งจะทำให้การแก้ไขยากขึ้นนะครับ และอาจทำให้ระบบกลไกภายในเสียหายหนักมากขึ้นนะครับสำหรับข้อ2นะครับ ให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่หรือพนักงานที่เกี่ยวข้องหรือช่างที่ชำนาญการนะครับ ให้ทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงที่ค้างอยู่ในถังนะครับผม ข้อ 3 ควรเติมน้ำมันเชื้อเพลิงให้ถูกประเภทกับรถยนต์นะครับ แล้วก็เปลี่ยนกรองน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยครับ ครับ 4 หลังจากที่ถ่ายน้ำมันที่ผิดออกไปแล้ว แล้วก็เติมน้ำมันใหม่เข้าไปนะครับ ให้สตาร์ทเครื่องยนต์ทิ้งไว้ เพื่อให้น้ำมันใหม่ไล่น้ำมันเก่าที่เติมมาผิดออกไป 5 ครับ ทดสอบการขับขี่โดยให้ทดลองขับช้าๆ พร้อมเปิดฟังก์ชันต่างๆ ตามปกติ เหมือนใช้งานทั่วไป หากไม่มีสิ่งผิดปกติ อาทิ เครื่องยนต์สะดุด กระตุก หรือเครื่องยนต์ดับ แสดงว่าน้ำมันที่เติมมาผิดประเภท ได้ถูกถ่ายออกจากถังและระบบหมดแล้ว
ศูนย์บริการฟอร์ดดอนเมืองของเรา มีช่างเทคนิคที่ได้รับการฝึกอบรมจากฟอร์ดประเทศไทย ลูกค้ามั่นใจได้เลยครับว่า รถของท่านจะได้รับการแก้ไขที่ตรงจุด และมีคุณภาพแน่นอนครับ ฟอร์ดดอนเมืองยินดีให้บริการครับ สวัสดีครับ